สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศสุผู้สุคนเนาะ เอฟ ซี ของ Nookao สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาหาเก็บผักชีล้อมค่ะพี่น้องอีกป่าหนึ่งของเฮาค่ะฝั่งตรงข้ามค่ะพี่น้องพูนเห็นบ่ทางพุ่นจะเป็นตรงที่เฮาเก็บไอ้ผักอ่าผักติ๋วฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตรงนี้ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาหาผักชีล้อมค่ะพี่น้อง ปื๊ดโถมีแต่หยองงามๆเด้อ Nookao จะพาพี่น้องเก็บผักชีล้อมแล้วก็ถ้าพ้อผักติ๋วฝรั่ง Nookao ก็จะเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะมาลุยนำกันเลยค่ะเอาผักติ๋วฝรั่งก่อนนะพี่น้อง อือ นะ ยอดงาม แต่ว่าก็จะขึ้นสูงแนวแล้วค่ะ ขึ้นสูงแน่แล้วผลต้นหนึ่ง เห็นปะ อืมผักติ๋วฝรั่งผักติ๋วฝรั่ง อืม ผักชีล้อมต้องสิเอาหยากจักหน่อยแล้วพี่น้อง ต้นแรกเนาะ ว่าจะไล่เอาแต่ เพิ่นความเป็นดอกตัวนี้พี่น้อง ออมใส่ไก่นะอืม เฮ็ดอัวรัวอยู่บัดนี้ อืม ผักติ๋วทั้งนี้ขึ้นสูงยังคักเลยพี่น้อง เป็นตาเอาวะ ตำแยกอะ ยอดงามค่ะพี่น้องมึง ต่อบ่ได้เด้พี่น้อง ต่อบ่ได้ เดี๋ยวถือเพิ่นเดี๋ยวจะคันนะ เฮ้ย อืม กำลังจะเป็นดอก อืม ต้นกันมาเลยตอนนี้ ต้นกันมาเลย มันงามหลาย งามคักงามเนี่ย อืม กำลังออกดอกพี่น้อง ผักซีล้อมอ่ากินเพิ่นก็จะคล้ายๆไอ้ผักซีล้อมบ้านเฮาแม่พี่น้อง คล้ายๆขึ้นช่ายไปจั่งซั้นแหม กินแบบทรงฉุนๆจักหน่อย อืม แล้วก็อ่อมใส่ไก่แซ่บพร้อมค่ะพี่น้อง แทนผักซีได้เลยค่ะ Nookao ว่าแซ่บกว่าผักซีพุ่นพี่น้องเอ้ย อืม สวรรค์ได้บัดนี้ ยอดอ้ว อืม เจอหมาหมุยบ่หันพี่น้องเอ้ย อือหือ ลงมา ต้นใน กฐินฝรั่งค่ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่เก็บค่ะ จะเปิดหาเอาพี่น้องเอ้ย นี่ได้ดอกคนอยู่ ดอกคนละแสบ กำลังตั้งท้อง <laughs> เอาเลยนะ แบกหาเอา เพิ่นงามหลายปีนี่ เฮ้ยงามคัก อืม งามขนาดพี่น้อง ยุงเริ่มมีแล้วค่ะ อืม หืม ห่อนแน่ยุงก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง อ่อมใส่ไก่เนาะ ปีที่แล้ว Nookao ดองค่ะพี่น้องเอาไปดอง แต่ว่าปีนี้คือจะกินบ่ทันค่ะพี่น้องเพราะว่า บ่มีเวลาเฮ็ดนำค่ะพี่น้อง ปีกายนี่ดองประมาณสองกระปุก สองกระปุกใหญ่ค่ะ ได้มาหม่องเก่าได้พี่น้องทางนั้นบ่มีค่ะ บ่หันพาพี่น้องไปปูนไปปลาจะใจเป็น ก็เลยได้กลับขึ้นมาขึ้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เอาทั้งผักติ๋วก่อน ว่าผักติ๋วไปกินก็ลาบค่ะพี่น้อง ยุ่งหลาย หาหยอดอ่อนเพิ่นนั่นแหละ ใส่ไก่ออมใส่ไก่ งามคักพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ผักชีล้อมเมียมางามคักแท้ ทั้งผักติ๋วทั้งผักซีล้อมเอาปนกันวันนี้พี่น้องอ่ะ ไปต่อค่ะ ดอกงามค่ะ พี่น้องมึงกอผักติ๋วกอนี่ ป้า เพิ่นได้ถอออกดอกเลยจ้ะนี่ ยอดบ่ค่อยใหญ่ ยอดบ่ค่อยใหญ่เลย ยอดพอได้เลย วันนี้เอาทั้งผักติ๋วเอาทั้งไอ้ผักชีล้อมค่ะพี่น้อง ผักติ๋วไหม พี่กอทั้งพี่น้อง กอใหญ่ ผักติ๋วกอใหญ่เลือกเอา พอกอใหญ่ พามึงหยอดนี่เนี่ย มึงหยอดนี่ กินก็ลาบ ต้มแช่แข็งไว้ก็มี แต่ว่ากินสดเขาจะกินก็ลาบค่ะพี่น้อง Nookao ซื้อเนื้อมาไว้เนาะว่าจะลาบกินค่ะ สมอำลำดีดีสมคือผักติ๋วเขาเลยค่ะพี่น้อง ขึ้นสูงอยู่แต่ว่ามันอ่อน เอาค่ะพี่น้องเอา ผักติ๋ว ผักซีล้อมกะสองสิบพ่อแล้วค่ะพี่น้องว่าจะไปออมใส่ไก่เอาแค่ประมาณนี้แหละที่เขาเก็บไปเนาะ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะ ได้พ่อออมแล้วค่ะพี่น้องนี่ ผักชีล้อมเฮา ได้พ่อออมแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นใน อ่า ผักติ๋วฝรั่งเนาะเอาไปจะกินกะลาบค่ะพี่น้อง จะพาพี่น้องเข้าบ้านแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย เฮ้ยงามปะ